เอาโหระพาไปปลูกไหมยาย เนี่ย ไปซื้อมาเมื่อวาน นี่คือผักกาดหินนะคะ เอาไปถอนมันทิ้งทำไมอะผักกาดหินกำลังเขียวสวยนี่ โอ้ยเสียดาย ไปทำผักดองกินเลยถอนให้หมดทำผักดองยาย ใครย่างอะไรอ่ะหิว นี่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 
สวัสดีค่ะ วันนี้เพชรก็จะพามาชมชีวิตในวันอาทิตย์หรือว่าวันเสาร์นะคะ วันหยุดของเพชรนั่นเองค่ะ มาดูว่าเราทำอะไรมั่ง สิ่งสำคัญช่วงนี้ค่ะ เพชรมีความสุขมากในการได้รับแสงแดด แล้วก็ได้ทำสวนผักค่ะ รู้สึกว่าไม่มีเวลาว่างให้คิดเรื่องไร้สาระเลยค่ะ โอเคค่ะ มารับชมกันเลยนะคะ
โฮโฮโฮตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งแล้วค่ะ เพชรก็จะมาค่ะ รู้จักมาอะไรรู้ไหมคะ มาสวนค่ะ มาดูว่าธุรกิจของสวนเป็นอย่างไรค่ะ วันนี้มาสวนก่อนจะไปวิ่งนะคะ ทำงานบ้านเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเลยต้องมาชมสวนค่ะ อ้าว มีตำแยฝรั่งด้วย ไฮ ชมสวนค่ะ ดูผักสวยงาม ผักกาดหิน ผักเยอะแยะมากมายสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เอาโหระพาไปปลูกไหมยาย เนี่ย ไปซื้อมาเมื่อวาน นี่คือผักกาดหินนะคะ เอาไปถอนมันทิ้งทำไมอะผักกาดหินกำลังเขียวสวยนี่ โอ้ยเสียดาย ไปทำผักดองกินเลยถอนให้หมดทำผักดองยาย ใครย่างอะไรอ่ะหิว นี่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  โอ้ดอกไม้ของฉันสวยงามจริงๆ บรรยากาศนะคะ มาดูผักในบ้านเรา อู้นี่เลย ผักในบ้านเพชรค่ะ ผักกาดหิน โน่นก็เริ่มขึ้นแล้ว รกมากค่ะ เรียบร้อยค่ะ ปลูกผัก โอ้ หลังจากปลูกผักเพชรก็มาวิ่งค่ะ มาวิ่งออกกำลังกายวันนี้มาที่ในป่านะคะ ในเขาแถวแถวบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้มาหลายปีนะคะ ตั้งแต่เลิก อ่า เลิก เลิกทำงานที่เก่าค่ะ เริ่มทำงานที่ใหม่ ก็เลยไม่ค่อยมีโอกาสได้มาปกติก็จะพานักเรียนมาโซนนี้ค่ะ ที่ทำงานที่เก่าแล้วเพชรก็ได้ เขาเรียกอะไรเสิร์กหรือว่าสมัครงานไปที่เก่าแล้ว ไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านนะคะ เพราะว่าเขาต้องเอาคนที่มีการศึกษามาก่อนค่ะ ส่วนเพชรไม่มีการศึกษาเพชรก็เลยไม่ได้ไม่ได้ ไม่ต้องมา อ่า ไม่ได้โดนเลือกคนแรกอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ดวงค่ะ ได้ก็ดี ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อะไรอย่างน้อยเราก็ได้ลองนะ บรรยากาศที่นี่เงียบมาก เสียงนกมีความสุขสุดๆค่ะ แล้วก็จะได้กลิ่นของดอกไม้ค่ะ เป็นดอกไม้ลิลลี่ ดอกลิลลี่ป่าค่ะ กำลังออกดอกบานสะพรั่งนะคะ ผู้คนที่มาเดินที่นี่ก็ชอบเก็บค่ะ นี่เลยเพชรจะให้ชม ดอกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ แพ้นะ <laughs> แพ้นะคะ แต่เดียนก็ดม ดอกของเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ส่งกลิ่นหอม ถ้า ถ้าใครได้กลิ่นนะคะ ดอกลิลลี่จะคล้ายๆกลิ่นของดอกโมกค่ะ สวยแล้วดอกไม้ป่าชนิดนี้ เพชรยังจำได้ค่ะ ดอกนางอ้ว ในสมัยก่อนค่ะ ที่อยู่แถวอีสาน แล้วในป่าเวลาไปเลี้ยงควายเราก็จะเจอมันค่ะ เจอดอกนางอ้วแล้วก็เก็บมา แล้วก็คิดว่าน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะ เพราะว่าไม่เห็นมาตั้งแต่โตขึ้นก็ไม่ค่อยเห็นอะไรเงี้ย เพชรเคยเอามาปลูกที่บ้านแต่เขาก็ไม่ขึ้น เพราะว่าเขาต้องอยู่ในป่าที่เป็นที่เป็นดินเหนียวปนแดงในป่าเท่านั้นถึงจะขึ้นค่ะ ดอกนี้มันก็เลยทำให้เพชรนึกถึงวัยเด็กค่ะ นึกถึงวัยที่เราอยู่ในป่าเลี้ยงควาย ไปเลี้ยงควายก็ต้องหาเห็ดหาหอยหาปูหาปลาเป็นอาหารค่ะ บางทียังมีแอบไปเอาปลาที่น้ำมันเหลือนิดหน่อย พอพอน้ำมันเหลือแค่เห็นหลังปลาอะไรเงี้ย เราก็จะได้อาหารมากินที่บ้าน ตอนนั้นจะมีความสุขมากค่ะ เพชรไปเลี้ยงควายได้ทั้งอาหารแล้วก็ความสุขเล็กๆน้อยๆแต่สมัยนั้นเราไม่คิดว่ามันจะสุข เพชรคิดว่าเฮ้ยทำไมวะ คนอื่นได้ไปเล่น แต่ฉันต้องมาเลี้ยงควายเสาร์อาทิตย์ ไม่ได้ดูทีวี ไม่ได้ดูอะไรกับเพื่อน <laughs> บะออกมาแล้วค่ะอาการ หอมปุ๊บก็ออกมาแล้วเริ่มคัดจมูกค่ะนั่นแหละค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าโอ้ยโชคดีว่ะที่ได้เกิดมาเป็นอยู่ในครอบครัวชาวไร่ชาวนา มันทำให้เรามีความแข็งแรง ทั้งด้านจิตใจแล้วก็ด้าน ร่างกายค่ะ งานหนักก็เอางานเบาก็สู้สู้เต็มที่ค่ะนี่ค่ะบรรยากาศป่าดอกไม้ก็จะสวยงามสุดๆแล้วก็มองลงไปก็เป็นสระเป็ดเพชรและจะมองเห็นหงส์เยอะมากมายปีนี้หงส์เยอะเพิ่มขึ้นค่ะเพชรก็วิ่งนี่นะคะ สภาพการวิ่งของเพชรในป่าเขาก็จะมีเส้นทางอย่างนี้ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งรอบแล้วจะไปทะลุทางที่ไปทำงานเพชรแล้วก็ไป ไปที่บ้านเพชรค่ะใช้เวลาที่นี่ถ้าวิ่งแล้วแต่เราเลือกเอาว่าจะวิ่งกี่กิโลวิ่งในป่า ก็ แล้วแต่เราจะวิ่งนะคะเพชรก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาวิ่งประมาณสี่กิโลพอค่ะ วิ่งสี่กิโล แล้วก็ใช้ฟังเพลงเป็นเพลงอะไรรู้ไหมเป็นเพลงอีสานค่ะเป็นเพลงหมอลำบ้านเรานี่แหละมันทำให้เราได้อยู่บรรยากาศ ได้อยู่กับตัวเองค่ะ ได้ทั้ง สุขภาพที่ดีแล้วก็ได้ทั้ง ความเงียบสงบค่ะดีกว่าเอาเวลาที่เหลือไปจ้องแต่ จอทีวีหรือว่าจอคอมพิวเตอร์ค่ะจอทีวีคอมพิวเตอร์เพชรจะใช้ช่วงเพชร นั่งพับผ้าในวันนี้ค่ะเพราะว่างานบ้านก็ทำเสร็จแล้วถูบ้าน กวาดบ้านถูบ้านก็ทำกับลูกสาวสองคนก็เลยไปเร็วค่ะแล้วเหลือแต่พับผ้ากลับไปเพชรก็จะทานอาหารค่ะตามด้วยพับผ้านั่นเองนั่นคือเป็นกิจกรรมหลักในวันอาทิตย์จริงๆในวันหยุดจริงๆ ที่จะพับผ้าอาทิตย์หนึ่งมีครั้งหนึ่ง แล้วอีกอย่างหนึ่ง รีดผ้าค่ะงานรีดผ้าเป็นงานที่เพชรไม่ค่อยได้ทำสามีใส่เสื้อผ้า ก็ ไม่ต้องรีดนะคะพอเราใส่เสร็จเราก็ สามารถที่จะ พับแล้วก็เรียบได้เฉยไม่ต้องรีดเหมือนเมืองไทยค่ะก็คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะอากาศหรือว่าเครื่องเป่าแห้งเพชรก็ไม่ทราบได้แต่มันก็ทำให้เราไม่ ไม่เสียเวลาในการรีดหรือว่าส่งผ้าซักแล้วก็ประหยัดไปอีกทางอีกทางค่ะทำเองก็ชีวิตการทำงานในนอร์เวย์การใช้ชีวิตในนอร์เวย์มันก็เรียบง่ายเหมือน เหมือน เหมือนบ้านเรานะคะแต่ว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบกับคนที่อยู่แล้ว อยู่กับเมียฝรั่งที่อยู่เมืองไทย คือเขาไม่ต้องทำงาน สามีก็หาเลี้ยงได้ นั่นก็เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันอาจจะไม่สูงอีกอย่างนึง สามีทำงานใช่ไหมคะ แล้วเขาก็ไม่มีใครดูแลลูก ดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือให้ภรรยาดูแลลูก หรือไม่บางคนเกษียณอายุเขาก็ไม่ต้องการอยากได้เงินทอง เขาต้องการผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างเขาดูแลเขา มันก็แล้วแต่ปัจจัยแต่ละคนค่ะ ส่วนเพชร ได้แฟนอายุเท่ากัน เราก็ต้องต่อสู้หาเลี้ยงครอบครัว เริ่มต้นจากเล็กไปหาน้อย เราช่วยกันค่ะ ช่วยกันประหยัด ช่วยกันใช้จ่าย <laughs> ช่วยแชร์ทุกอย่างจริงๆในชีวิตอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ ไม่ค่อยจะเหมือนกับ มาดามฝรั่งที่เมืองไทยนั่นเองค่ะ มาค่ะ มาดูดอกไม้กัน เดี๋ยวเพชรจะวิ่งขึ้นไป แล้วก็วิ่งลงมา แล้วก็น่าจะประมาณสองสามรอบ แล้วก็วิ่งกลับบ้านค่ะ เพราะตอนนี้เวลาก็อยู่ประมาณทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ นี่คือดอกลิลลี่ สวยงามส่งกลิ่นหอมค่ะในป่า ก็ป่านี้ก็จะมีแต่ดอกลิลลี่เต็มไปหมดนะคะ ทุกที่เลยจริงๆ
กิจกรรมวันสุดท้ายไม่ใช่กิจกรรมสุดท้ายในวันนี้ของเมียฝรั่งนะคะ นั่นก็คือการพับผ้าค่ะ พับผ้าแล้วก็ดูทีวีไปนะคะ เป็นวันที่ได้พักผ่อน จริงๆค่ะ ได้ดูหนังไทย ได้ดู ได้ทำงานบ้านไปด้วยได้พักผ่อนไปด้วยโอ้ง่วงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ สามทุ่มครึ่งแล้ว เพชรใช้เวลาพับผ้าครึ่งชั่วโมงนะคะ ผ้ากองโต ดีหน่อยที่ไม่ได้รีดค่ะ ข้อดีของเมียฝรั่งคือไม่รีดผ้าไม่รีดผ้า ถ้าอยู่เมืองไทยนี่รีดผ้า แต่ถ้าอยู่เมืองนอกไม่ต้องค่ะ ก็ดูหนังไปด้วย หนังที่เพชรดูคือระบมเสน่หานะคะ หนังฝาหลัง พับให้เสร็จแล้วจะได้นอนง่วงเลยวันนี้ก็ทำกิจการ หลายอย่างแม้จะตื่นสายนะคะ แต่ก็ยังมีความสุขที่ได้ไปวิ่งออกกำลังกาย ได้ทำงาน หลายอย่าง งดไปเฝ้าสนามฟุตบอลค่ะ ก็เลยได้ ทำอะไรเยอะหน่อย ได้แล้ว พระเอกกับนางเอกกำลังจะจูจีกัน เพชรก็ลุ้นใหญ่เลย เราก็อยากมีโมเมนต์นั้นค่ะ โมเมนต์สามีข่มขืน <laughs> ว่าไป โมเมนต์จูจีกันค่ะ ยุคนี้ยุคไม่จูจีแล้วนะคะ ยุคนี้ ฟันอย่างเดียวค่ะ ห้ำหั่นกัน หมดยุคหวานแหววแล้วค่ะ หลังสามปีเขาบอกว่า ไอ ความปรารถนาของคนเราจะเปลี่ยนไป มันก็จริงค่ะ มันเกิดขึ้นกับตัวเอง มันเรื่องจริง <laughs> แต่แต่มันก็ไม่ไม่ใช่สามปีนะคะ มันก็หลายปีอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันมาสิบห้า สิบหก สิบ สิบหกปี ความหวานแหววเราก็ห่างหาย เราก็มีความหวานแหววอย่างอื่น แค่วันๆไม่ได้ ไม่ได้ทะเลาะกัน ไม่ได้ไอ้นั่นกันก็ อู้ มีความสุข เหลือหลายค่ะ ชีวิตเมียฝรั่ง ดิฉันทำงานแข่งกับ เวลานะคะ เพราะว่าจะรีบเข้านอนค่ะ วันนี้เลยไม่ได้นอน นอน ไม่ได้นอนกลางวันเท่าที่ควร ไม่มีเวลาเลยค่ะ ตื่นมาทำโน่นทำนี่ ทำความสะอาดบ้าน ทำไปปลูกผัก ปลูกผักได้เยอะอยู่นะคะ วันนี้เพชรปลูกได้ผักเคล ผัก โหระพา แล้วก็ปลูกผักพวก ดอกค่ะ ดอกทานตะวัน ไม่ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่ายให้ชมค่ะ เพราะว่ารีบมากเพื่อแข่งกับเวลาค่ะ ก็เลยปลูกแบบรีบๆๆๆๆจัดการสวนเสร็จรีบอย่างเดียว เลยไม่ได้เอาภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็คงจะเห็นว่าชีวิตเพชรแต่ละวันค่ะ วันหยุดทั้งที ก็อยากจะทำอะไรให้ ได้เยอะเท่าที่เยอะที่สุดค่ะ ช่วงนี้แดดเยอะค่ะ ดังนั้นความสว่างมันก็จะมา พอ พออากาศหนาวมานะคะ ก็จะอยู่บ้านใครบ้านมันค่ะ จะไม่ค่อยได้เจอเพื่อน เพื่อนชวนไปไหนหรือว่าแต่ละคนก็อยากอยู่บ้านของตัวเองค่ะ เราก็ใช้ชีวิตตรงนั้น พอแดดออกมานี่ ฝรั่งก็รู้ค่ะว่า เฮ้ย เมียต้องออก เมียต้อง ทำกิจการของตัวเอง กิจกรรมเยอะที่สุด ทำกับเพื่อนๆ โน่นนี่นั่น
แล้วก็เข้าใจกันและกันค่ะ ไม่ใช่ว่าชีวิตของเพชรจะอยู่แต่กับลูกและสามีนะคะ เพชรจะต้องแบ่งเป็นชีวิตของเพชรด้วย เพราะว่าเราอยู่นอร์เวย์ เรายังไม่รู้ เรายังต้องเรียนรู้อีกเยอะ เราก็ต้องไปสังคมตรงนี้สามีรับทราบทราบได้ดีค่ะ แล้วอีกอย่างเราอยู่ต่างบ้านต่างเมืองค่ะ ความรู้สึกของเรา การได้อยู่กับเพื่อนกินอาหารพูดภาษาเดียวกันนั่นก็สวรรค์มากแล้วค่ะ สำหรับ สำหรับพวกเราเราเมียฝรั่งนะคะ บางคนก็อาจจะชอบอยู่กับครอบครัว แต่สำหรับเพชรก็ชอบเหมือนกันอยู่กับครอบครัว เพื่อแต่มีโอกาสเราก็อยู่กับเพื่อนด้วย คือทำสองอย่าง ให้มันเท่าเทียมกันค่ะ ไม่มากไม่น้อย เราอยากทำอะไร เราอยาก กินอะไร เราก็จะเป็นอิสระในช่วงที่อยู่กับเพื่อน ตามจริงก็อิสระอยู่แล้วในการกิน อยากกินอะไรก็กิน ช่วงนี้ สามีไม่ทานอาหาร ไทยค่ะ เขาเบื่ออาหารไทย ก็เลยเป็นผลพลอยดีสำหรับเพชร เขาก็ต้องหาทำกันเอง ส่วนเพชรทานอาหารไทย อาหารอีสาน เพชรก็เลยต้องทาน แล้วก็การออกกำลังกาย กิจกรรมแต่ละคนไม่เท่ากัน เวลาไม่เหมือนกัน ดังนั้น แฟนเพชรกับลูกๆจะทานข้าวก่อนเพชร ส่วนเพชรก็ ไปยิมไปโน่นไปนี่ค่ะ กว่าจะได้ทานก็ ช้าเหมือนกัน โอเคค่ะ ดังนั้นคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอลุยพับผ้าและดูหนัง ขออินไปกับหนังก่อน ขออยู่ในโลก ในเมืองไทยก่อนในช่วงนี้ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขและสมหวัง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ บรรยากาศวันนี้ก็อึมครึมนิดนึงฝนก็จะมาค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนสู้ๆ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Norway อีสานล้านวิวด้วยนะคะ อีกไม่นานก็จะถึงล้านวิวค่ะ คงไม่กี่ปีไม่กี่ปีค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what's